สรุปข่าวเด่นประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดร้อยเอ็ดออกหน่วยเคลื่อนที่พอสวและโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขและสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่ สิบสอง ที่โรงเรียนเมืองน้อยวิทยาคมอำเภอธวัชบุรีเพื่อให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขแก่ประชาชนในพื้นที่ธุรกันดารและห่างไกลการคมนาคมในด้านการรักษาพยาบาลการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคบริการด้านทันตกรรมการรักษาโรคตาโดยมีประชาชนในพื้นที่ตำบลเมืองน้อยอำเภอธวัชบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงมารับบริการเป็นจำนวนมากคณะกรรมาธิการการเงินการคลังและสถาบันการเงินและตลาดการเงินสภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่ให้ความรู้แก่ประชาชนชาวร้อยเอ็ดเรื่องการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ประชาชนในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด สี่อำเภอ อำเภอจังหาร อำเภอโพชัย อำเภอเชียงขวัญ อำเภอธวัชบุรี พร้อมให้คำปรึกษาทางการเงินและบริการสินเชื่อ รวมถึงร้านแสดงสินค้าของชุมชนในพื้นที่ เตือนประชาชนให้ปรับตัวตามสถานการณ์ในระดับโลก ยังไม่มีความแน่นอนของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แม่ทัพภาคที่สองตรวจเยี่ยมการฝึกทหารใหม่ผลัดที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีคณะผู้บริหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ายประเสริฐสงคราม ซึ่งในปีนี้มีหน่วยฝึกทหารใหม่รวม เจ็ด หน่วยฝึก ยอดรวม หกร้อยเจ็ดสิบเก้า นาย สังกัดมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก นาย และกองพลทหารราบที่ หก จำนวน ห้าร้อยยี่สิบสาม นาย พร้อมให้กำลังใจกับทหารใหม่ มอบผลไม้ให้หน่วยฝึก เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูฝึกทุกหน่วยอีกด้วย จังหวัดร้อยเอ็ดจัดอบรมค่ายศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมรุ่นที่ สี่ และรุ่นที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำผู้เสพยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาที่มาตรฐาน และให้สามารถกลับคืนสู่สังคมได้อย่างมีความสุข ที่ห้องฝึกอบรมกองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบหก โดยการบูรณาการความร่วมมือของส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และเป้าหมายคือผู้เสพยาเสพติดจากทุกอำเภอจำนวน สองร้อย คนจังหวัดร้อยเอ็ดจัดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการป้องกันควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้ประเทศไทยปลอดโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานต่อไป ขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ดจัดประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวย หมวดอักษร กอ นอ เกื้อหนุนนำชัยปลอดภัยให้โชค เพื่อนำรายได้จากการประมูลเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เป็นการแบ่งเบาภาระด้านงบประมาณของรัฐ ส่งเสริมกิจกรรมเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน การรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนนให้กับทุกจังหวัด จังหวัดร้อยเอ็ดจะแสดงผลสำเร็จของผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์ไหมของ โอท็อป เพื่อพัฒนายกระดับสินค้ามาจากภูมิปัญญาชาวบ้าน และเป็นการส่งเสริมให้คนไทยซื้อของไทย กินของไทย ใช้ของไทย ส่งเสริมผลักดันให้สินค้าไทยก้าวไกลไปทั่วโลก องค์กรสตรีร้อยเอ็ดร่วมสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน สืบสานพระปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการอนุรักษ์ส่งเสริมและเผยแพร่ผ้าไหมไทย ศิลปะอันล้ำค่าของชาติ ให้ดำรงอยู่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย และให้ชาวโลกได้ชื่นชม จังหวัดร้อยเอ็ดส่งมอบโครงการฝังกลบขยะให้เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ซึ่งขณะนี้บ่อขยะเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดได้รับการแก้ไขปัญหาขยะตกค้าง และปรับปรุงภูมิทัศน์จากกองภูเขาขยะจำนวนมาก กลายเป็นภูเขาหญ้าสีเขียวขจีที่สวยงาม ลดกลิ่นเหม็น จากกองขยะสะสมจำนวนมาก จนกลายเป็นพื้นที่สีเขียวที่ดูแล้วสบายตาเป็นอย่างมาก กรมโยธาธิการและผังเมืองจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์โครงการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสิน เพื่อประชาสัมพันธ์และรับฟังความคิดเห็นในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด เกี่ยวกับการจ้างออกแบบงานก่อสร้างในการศึกษาความเหมาะสม เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภค และการพัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพของชุมชน อาทิ โครงการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน และปรับปรุงภูมิทัศน์ พื้นที่บ้านธาตุ อำเภออาจสามารถ โครงการพัฒนาพื้นที่บึงโดน อำเภอเสลภูมิเป็นต้น สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการกพรและคณะสื่อมวลชนสัญจร ซึ่งเดินทางมาศึกษาดูงาน โครงการร้อยเอ็ดร่วมใจอนุรักษ์ป่าดงทำเลดอนใหญ่ จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อสนับสนุนการพัฒนาประเทศ ตามแนวยุทธศาสตร์ชาติ และแผนการปฏิรูปประเทศ พร้อมทั้งมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการสร้างการมีส่วนร่วม ระหว่างภาครัฐ ภาคประชาชน และภาคส่วนต่างๆ และการจัดกิจกรรมเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือ เทศบาลทุ่งกุลาเปิดป้ายลำน้ำคงเกษม และปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงในแหล่งน้ำชุมชน ณ บริเวณท่าน้ำวัดทักษิณชลทาน บ้านเตย ตำบลทุ่งกุลา อำเภอสุวรรณภูมิ และระลึกถึงคุณงามความดีของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายวันชัยคงเกษม ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ในทุกๆด้านเพื่อประโยชน์ในการเกื้อกูลต่อชุมชนและสังคม ศาสนา และประชาชนชาวตำบลทุ่งกุลา จังหวัดร้อยเอ็ดจัดประชุมวิชาการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม กลุ่มเครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนครั้งที่ สิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อพัฒนาและส่งเสริมประสบการณ์ให้กับนักเรียน ผู้ที่มีความสามารถในด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ปลูกฝังการเป็นนักวิจัยวัยรุ่นให้กับประเทศ ในกลุ่มเครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สิบ จังหวัด สามสิบเอ็ด โรงเรียน ร่วมเป็นเจ้าภาพ จังหวัดร้อยเอ็ดจัดงานมหกรรมสำรับอาหารพื้นถิ่นสู่สากล คักเนาะนวัตวิถีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อพัฒนารูปแบบของการท่องเที่ยวเชิงอาหารพื้นที่ ต่อยอดโอท็อปนวัตวิถี พัฒนาสำรับอาหารพื้นถิ่น เชื่อมโยงวัฒนธรรมท้องถิ่นสู่สากล โดยมีหมู่บ้านโอท็อปนวัตวิถีเข้าร่วมโครงการ พัฒนาสำรับอาหารพื้นถิ่นจำนวน ยี่สิบ หมู่บ้าน จาก ยี่สิบ อำเภอ จังหวัดร้อยเอ็ดจัดมหกรรมวิชาการสู่ความเป็นเลิศ กลุ่มพื้นที่การบริหารการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำเขตตรวจราชการที่ สิบสอง เพื่อพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความตระหนักถึงความสำคัญของวิธีการปฏิบัติงานที่ดี สู่ความเป็นเลิศ Best Practice แลกเปลี่ยนประสบการณ์วิธีการปฏิบัติที่ดี สู่ความเป็นเลิศ มีผู้บริหาร ผู้รับรางวัลบุคลากรในกลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสิน เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ด ส่งมอบโครงการชุมชนร่วมใจเกษตร เพื่ออาหารกลางวันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กับโรงเรียนบ้านเป้า ตำบลหนองขาม อำเภออาจสามารถ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนของเด็กนักเรียน พร้อมทั้งยังเป็นแหล่งผลิตอาหารกลางวันที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืน